สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปเที่ยววัดตาก้องกันนะคะ วัดตาก้องตั้งอยู่ที่ตำบลตาก้อง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะคะ วัดตาก้องสร้างขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2225 นะคะ ได้รับพระราชทานวิสุงครามสีมา วันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2525 นะคะ วัดแห่งนี้ชื่อเดิมว่า วัดไพรวันนิกาวาส ซึ่งตั้งชื่อตามพื้นที่เดิมของวัดที่ยังคงสภาพความเป็นป่าอยู่นะคะ ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ได้มีการแบ่งเขตการปกครอง เป็นหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ ในครั้งนั้นหมู่บ้านอ้ายก้องถูกยกฐานะเป็นตำบล ชื่อว่าตำบลตาก้อง จึงสันนิษฐานว่าวัดไพรวันนิกาวาสได้ถูกเปลี่ยนชื่อตามชื่อตำบลเป็นวัดตาก้องนะคะ เข้าไปชมภายในโบสถ์มหาอุดกันค่ะ โบสถ์มหาอุดไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่สันนิษฐานว่าจะมีอายุกว่า 300 ปี เดิมเป็นโบสถ์มหาอุด มีประตูเข้าออกเฉพาะด้านหน้า สร้างด้วยวิธีก่ออิฐขนาดใหญ่ เป็นกำแพง โดยไม่มีเสาเลยแม้แต่ต้นเดียวนะคะ ไหว้ขอพรหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อแช่มกันค่ะ ไปชมโบสถ์หลังใหม่กันนะคะ ไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ ไปชมกุมารดูดรกกันค่ะ ไปไหว้ขอพรรูปหล่อหลวงพ่อแช่มกันนะคะ หลวงพ่อแช่ม อินทโชโต เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีนะคะ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์รุ่นราวคราวเดียวกับพระเกจิชื่อดังหลายๆรูป อาทิเช่น หลวงพ่อคง หลวงพ่อจาด หลวงพ่อจง หลวงพ่ออี และพระครูบาศรีวิชัยเป็นต้นนะคะ หลวงพ่อแช่มเป็นชาวนครปฐมโดยกำเนิด ท่านเกิดเมื่อปี พ.ศ. 2405 ท่านมรณภาพในปี พ.ศ. 2490 นะคะ สิริอายุ 85 ปี 65 พรรษานะคะ ไปชมภายในวิหารเจ้าแม่กวนอิมกันค่ะ ไปชมพระเจดีย์จุฬามณีกันนะคะ เจดีย์พระจุฬามณีสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2465 เป็นเจดีย์ที่โดดเด่นไปด้วยแก้วอินทนิล ยอดเจดีย์ทำด้วยทองคำแท้ ประดับด้วยรัตนะคือแก้ว7ประการ ล้อมรอบด้วยกำแพงทอง ประดับด้วยธงทิวสีต่างๆ ภายในเจดีย์บรรจุพระเกศธาตุกับพระเกี้ยวแก้วขวาของพระพุทธเจ้านะคะ เดินไปชมทั้ง4ทิศของเจดีย์พระจุฬามณีกันนะคะ
วันนี้นะครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ